กระต่ายน้อยกับจิ้งจอกเพื่อนรัก ภาคอัญมณีแห่งสายน้ำ ตอนที่ 10 อัญมณีสู่ผืนป่า เมื่อรุ่งเช้ามาถึง กระต่ายน้อยโพลิ จิ้งจอกน้อยฟ็อกซี่ และนกฮูกชรา ก็ได้เดินทางมายังใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับอัญมณีแห่งสายน้ำในมือ
เอาล่ะเด็กๆ เอาอัญมณีแห่งสายน้ำใส่ลงไปในหลุมนี่เลยโอ้โห
เอาเลยโพลิ
ไม่นะฟ็อกซี่ เราจะทำมันด้วยกัน
โพลิและฟ็อกซี่นำอัญมณีแห่งสายน้ำไปวางไว้ในสัญลักษณ์ด้วยกัน ฉับพลันก็เกิดแสงสีฟ้าสาดส่องออกมาจากอัญมณี
โอ้ตำนานเป็นเรื่องจริง พวกเจ้าจงดูพลังอันยิ่งใหญ่นี้เอาไว้นะอู้
แสงสีฟ้าสาดส่องออกมาจากอัญมณีแห่งสายน้ำเป็นประกายสวยสดงดงามแผ่ออกไปทั่วป่าทุกสารทิศ และแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิด น้ำในลำธารที่เคยเหือดแห้ง บัดนี้มีน้ำเอ่อขึ้นจนเต็ม ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาพลิกฟื้นขึ้นมาเขียวขจี ทุกพื้นที่ของป่าเต็มไปด้วยความชุ่มชื้นอีกครั้ง กระต่ายน้อยโพลิและจิ้งจอกน้อยฟ็อกซี่ยืนมองภาพเบื้องหน้าด้วยความตื่นตะลึงและตื้นตันใจในเวลาเดียวกัน
เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะ
ใช่แล้วโพลิ
ท่ามกลางความเขียวขจีและพืชพันธุ์ที่กลับมางอกงามอีกครั้ง เหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างพากันโห่ร้องด้วยความยินดี ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์แล้ว
พวกเธอเป็นวีรบุรุษของเรา
ขอบคุณนะเด็กน้อยทั้งสอง ป่าได้กลับมาเป็นบ้านที่สงบสุขและอุดมสมบูรณ์ของทุกสรรพสัตว์อีกครั้ง ทั้งกระต่ายน้อยและจิ้งจอกน้อยยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติงด้วยความรู้สึกที่เอ่อล้นจนไม่สามารถจะพูดอะไรออกมาได้
จบแล้วสินะ การผจญภัยของพวกเราน่ะ
แต่มิตรภาพของพวกเราไม่มีวันจบ และไม่มีวันจางหายไป ผมจะอยู่ข้างๆเสมอ และจะไม่มีวันปล่อยมือจากเธอ ให้เธอต้องยืนตามลำพังอย่างแน่นอน
ฉันก็เช่นกันจ้าฟ็อกซี่ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป